Kawasaki ไทยแลนด์เผยสาเหตุปรับโครงสร้างค่าตัวครั้งใหญ่ไม่ได้เจ๊ง แต่จะ comeback กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิม หลังจากที่MotoRival เราได้นำเสนอข่าว Kawasaki ปรับโครงสร้างค่าตัวใหม่ทั้งสิ้นถึง 13 โมเดล วันนี้ทางประธานบริหารบริษัท Kawasaki มอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทย คุณนาโอกิ มัตสึโมโตะ ได้เปิดเผยสาเหตุว่าผมอยากชวนทุกคนให้ได้มาสัมผัส และร่วมกันสร้างชุมชน Kawasaki ให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เคย ไปด้วยกันกับเรา Kawasaki ตื่นเต้นและตั้งใจที่จะกลับมาสานต่อความสุขและความสนุกสนาน และความเร้าใจให้กับนักขับขี่ชาวไทยอีกครั้ง ด้วยกิจกรรมการขับขี่ต่างๆ และการปรับโครงสร้างค่าตัวในครั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้าถึงและสัมผัสประสบการณ์ขับขี่อันน่าประทับใจนี้ได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นสำหรับกิจกรรมการขับขี่จะเกิดขึ้นสามารถติดตามได้ทุกช่องทางของทาง Kawasaki ประเทศไทย รวมถึงตัวแทนจำหน่าย Kawasaki ทั่วประเทศ เอาเป็นว่าสาวกยักษ์เขียวดั้งเดิมครับ รอได้เลย น่าจะมีการ comeback ของกิจกรรม Kawasaki Road Racing รวมไปถึง Kawasaki Enduro 3 ชั่วโมงเป็นแน่